นี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าสีสันน่ากินไหมคะมาเด้อมาเด้อมากินน้ำมาดาม จ้ะ ผักคะน้ากับผักบุ้งทะเลใส่หมูเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วค่ะอากาศมืดครึ้มมืดครึ้มแต่ฝนบ่ตกเด้อจ้ะแต่ว่าบ่มีแดดซื่อๆอันก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าครัวว่ามื้อนี้แพทเฮ็ดโอ เฮ็ดโอกลับมาแล้วก็หิวข้าวคือเก่า ก็สิมาเฮ็ดเมนู ผักเฮานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พอดีอันเนื้อหมูก็กุ้งก็เหลือจากกินหมูกระทะมื้อนั้นเนาะจ้ะเนาะ ที่เฮาเก็บไว้นี่ มื้อนั้นกินเฮ็ดกันหน่อยๆ2 คน 3 คนพ่อแม่ลูกก็กินบ่เบิด หมดไม่หมดเราก็ไม่ทิ้งนะจ๊ะเราก็ยังใช้ประโยชน์ได้ค่ะแพทก็สิมาผัดได้บัดพี่น้องผัดใส่ผัก ผักกับผักคะน้าทะเลกับผัก บุ้งจีนทะเลเฮานี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะผัดแซ่บๆผัดกินกับข้าวร้อนๆเนาะ หิวข้าวพ่อแม่พี่น้องจ้ะหิวค่ะ มันมีพริกกับอันนี้เหลือ ว่าแพทตำอันกระเทียมกับพริก ใส่เอ็กซ์ตร้าแบบอันนั้นนะแม่พี่น้อง ใส่อันกินหมูกระทะนะแม่ แพทมากมาก เราก็เก็บไว้เราบ่ถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ของทุกอย่างมีประโยชน์มีค่าจ้ะบ่ถิ่ม กินบ่เบิดก็เก็บไว้เอามาใส่ประโยชน์ได้คือเก่า <laughs> กับพริกกับกระเทียมเนาะพี่น้องมันก็มาผัดมา แกงได้คือเก่า ผักอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้อากาศเย็นหนาวหนาวพ่อพี่น้องแพทมีความรู้สึกหนาวเลยมื้อนี้ อากาศมันมืดครึ้มแพทเลยบ่อยากออกป่าแพทก็เลยเฮ็ดโอจ้ะ กะถ้ามื้อใดอากาศแดดดีๆเฮาก็บ่เฮ็ดโอเฮาก็ไปป่าพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บผักเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็สิมีแต่ผัก บุ้งทะเลนี่ล่ะ <laughs> หลายๆกว่าหมู่ พ่อแม่พี่น้องก็สิเบื่อแล้วล่ะแพทก็เลย พาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ด แนวกินดีกว่า ก็บ่พ้นเมนูผักเฮาคือเก่าหั่นล่ะ คะน้าทะเลผักบุ้งทะเล เอาเนื้อหมูดีกว่ากุ้งแพทสิเอาไว้เดี๋ยวแฟนมาเดี๋ยวสิผัดให้แฟน น้องบอลเพิ่นสิกินแกงเขียวหวาน เพิ่นว่าบ่แน่นางก็สิอาจจะกินนำแพท จงไว้เพิ่น มาฮอดก็อาบน้ำเพิ่นนั่น อาบน้ำแล้วก็เข้าห้อง บ่ได้มีหยังดอกผู้บ่าว คุยสาวเล่นเกมของเราไปจั่งซั้นล่ะเจ้าบอล เพื่อนของบอลนั่ง กุ้งเดี๋ยวแป้งแพ็คมาเดี๋ยวจะให้เรากุ้ง ให้หมูเพิ่นสุกก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า ให้หมูสุกก่อนผัดแบบ ผัดคล้ายๆผัดกะเพราเหรอจ้ะ ผัดมั่วๆแบบแซ่บๆมันล่ะตามใจฉันนั่นแหละพี่น้องจ้า ดัดแปลงได้ทุกรูปแบบเนาะ แซ่บทุกอย่าง แล้วก็สิมาให้เบิ่ง น้ำพริกของแพทเพราะว่ากินกับลูกกับแพทก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ได้พี่น้องจ๋า น้ำพริกกระปึ้งกะปิน้ำพริก ปลาร้าสับกินบ่เบิดเฮา ก็เก็บไว้เฮาก็เอามากินใหม่ได้จังซี่นะ ของทุกอย่างมีค่ามีประโยชน์เนาะไม่มีการทิ้งจ้ะเก็บอย่างเดียว กินได้ตลอดบ่เสีย กระเด็นดีค่ะแท้ หมูมันชิ้นใหญ่แท้ก็เลยผัดโดนแน่หน่อยนึงจ้ะพ่อพี่น้องจ้า หมูชิ้นใหญ่ กลับมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆง่ายๆจ้ะว่าแต่มีผักเนาะ ตั้งเดือกับผัดผักกินซื่อๆ โอเคเหลืองสวยแล้ว เหลืองงามแล้วจ้ะพ่อพี่น้องนี่คุณน่ะ ใส่ผักเข้าลงไปเลย อู้ช้อนกับห่อนแท้ ผักอันนี้ล้างจักหน่อยเพราะแต่ล้างไว้แล้วนะ มันสิได้ มีน้ำออกจากผักแน่หน่อยนึง หมูเฮาหมักไว้แล้ว ก็สิบ่ปรุงหลายดอกพี่น้องจ๋า ก็สิใส่แต่น้ำมันหอยกับซอสค่ะ น้ำมันหอยนิดหน่อย ซอสนิดหน่อย ชูรสนิดหน่อย ขาดบ่ได้ก็น้ำตาลคือกันล่ะ หน่อยเดียวพอ อย่างละหน่อย แฟนแพทมาแพทก็สิผัดให้ลาวอีก ผัดกับกุ้งบัดนี้ แฟนแพทมาผัดกับกุ้งให้เพิ่น ผัดผักใส่กุ้งให้ลาวกิน แต่ว่าสิใส่พริกหน่วยหนึ่งสอง บ่ถึงสองหน่วยดอก ใส่หน่วยเดียวพอ หั่นๆๆ พริกบ่ใส่เพิ่นหลาย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ผักสุกจักคราวก่อนเด้อ เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน นี่ข้าวมาดาม น้ำพริกกะปิ ตำไว้แต่หลายมื้อแล้วล่ะพี่น้อง กินสองแม่ลูก น้ำพริกปลาแดกแจ่วบอง ของแซ่บ เอ้า อุ้ย แม่นหาเรื่องค่ะมาดาม ซอกเล็กซอกน้อย ดาดพี่น้อง สุกหรือยังคะ ให้ผักเพิ่นสุกๆ ยุบๆ นะจ๊ะ คะน้า ไม่ได้ว่าค่ะ มันบ่สุกแฮงนะ มันสิ ย่านมันติดรสขม แต่ว่ามีแต่ใบเพิ่นบ่มียอดจั่งซี้ มันก็บ่ค่อยขมปานใดดอกจ้ะ แต่ก็เลยขี้คร้านลวกเนาะ ลางเทื่อก็ผัดสดเลย น่ากินมาก นี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สีสันน่ากินไหมคะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำมาดามจ้ะ ผักคะน้ากับผักบุ้งทะเลใส่หมูเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ผัดแบบบ้านเฮาใส่พริกใส่กระเทียมหน่อยนึงเนาะจ้ะนะ น้ำมันหอย แซ่บๆจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บๆนำมาดามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะเด้อ สิพาไปกินได้บัดนี้ เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะพาไปกินแล้ว มา มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มุมเก่ามุมเดิมของมาดามนี่ล่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บๆนำกัน อาหารจาน เขาเอิ้นอาหารจานเดียวเนาะจ้ะเนาะ อาหารจานด่วน มา มาพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆ บ่ได้เอิ้นฮอดลูกชายดอก เพราะว่าเบิ่งท่าทางเพิ่นสิบ่หิว น้องบอล เราเห็นห่อแซนด์วิชวางหั่น กินบ่เบิด น้ำพริกกะปิ ผักบุ้งทะเลมันแทนผักบุ้งได้อีกอยู่พี่น้อง <laughs> แซ่บ กินทั้งแจ่วบอง กินทั้งน้ำพริกกะปิเลยบัด พูดน่ะ เสียงเพิ่นหัว มันจะคุยกับหมู่ หัวลางเทื่อจนแพทกับแฟนแพทตกใจ เสียงน้องบอลหัว แชทเกมเล่นเกมกันก็หัว อื้อหือ อร่อยสุดยอด แซ่บมาก ยังสีเลย แซ่บ ก้านขนาดเลย สุดยอดความกรอบ เพื่อนๆอยู่โรงงานกินก็ยังติดใจพี่น้อง เพราะว่ามีแต่ผักแซ่บๆ <laughs> อยากสิบอกว่าแซ่บแฮง ผัดก็แซ่บ ต้มจืดก็แซ่บ อ่อมก็แซ่บ อิหยังอีก กินหมูกระทะก็แซ่บ สุดยอด ผักของจังไผเก็บมาเป็นผักอเนกประสงค์ ต้มจิ้มก็แซ่บ ฝนตกบ่ เสียงนกข้างนอก สุดยอด แค่นี้ก็อิ่มอร่อยได้แล้วพี่น้องจ๋า อิ่มก็แซ่บพร้อม เขาเอิ้นว่าเมนูง่ายๆที่แสนอร่อย กินซ้ำนี่พี่น้อง ความกินกินแล้วก็ได้จ้ะ แต่ว่าต้องออกกำลังกาย <laughs> มันสิอึดอัด แต่ก็อีกชั่วโมงกว่าๆ พุ้นละ ก็สิออก ชั่วโมง 2 ชั่วโมงพุ้นละ หมู่ก็เอาผักไปให้ก็พากันดีใจ พากันขอบคุณ เวลาของฟรีจากธรรมชาติพากันกินไปโลด เพิ่นว่า คนจีนน่ะ ผักแซ่บคักว่าซั่น เพิ่นถามเธอสิเอาอีกบ่ เอาว่าซั่น <laughs> ก็เลยเอาไปให้เพิ่น <laughs> มันแซ่บดีเด้อพี่น้อง สำหรับคนมักกินผักเนาะ แซ่บ แซ่บบ่แซ่บ มาดามกินเกลี้ยง เกลี้ยงจานเลยค่ะ สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดความแซ่บ พริกเฮาก็เก็บไว้คือเก่า ใส่ตู้เย็นไว้ บ่บูดบ่เสีย นั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณมากจากใจจริง จากสองเอื้อยน้องเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน มื้อนี้พามากินข้าวแซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กินเพื่อทุกคนเด้อจ้ะเด้อ เฮงๆรวยๆเด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ แซ่บคักเกลี้ยงจาน